สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง chin studio อีกแล้วนะครับ แล้วลองทายสิครับว่าตัวนี้ชื่ออะไรครับ ให้เวลา5วินะครับ5 4 3หมดเวลารอเล่นครับอีก3 2 1 0หมดเวลาครับตัวนี้ชื่อว่ากีกี้นะครับ เป็นนกกรีนชีคนี่แหละครับเหมือนกาก้าเอาหายไปไหนแล้วกาก้า ช่างมันเถอะครับ ตอนนี้มีกีกี้ก็ดีแล้วครับ ตัวนี้เป็นสี Pineapple Red Yellow Side นะครับ มีตั้ง3สีนะครับ นั่นก็คือ Pineapple Yellow Side แล้ว Red นะครับ เอ้า ช่วงนี้มันเริ่มบินแล้วนะครับ แล้ววันนี้ที่เตรียมกรงไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับ เนี่ยครับมันเป็นกรงเก่าของนกหงส์หยกที่ ผมเลี้ยงตั้งแต่ตอนแรกครับ มันเก่าแล้วครับ แล้วอีกอย่างก็คือผมมีกรงใหม่แล้วนะครับ นั่นนะครับ แต่คงมันไม่ใช่สำหรับวันนี้ครับ วันหลังครับ แล้วผมต้องเอาของพวกที่ไม่จำเป็น ออกนะครับ อย่างเช่นใบไม้ครับ พอดีมันตกใส่นะครับ โอเคครับ เรามาเคลียร์กัน เราต้อง อย่าให้กรงมันมีพวกไม้เยอะนะครับ ไม้เนี่ยครับสำหรับ ให้มัน รู้สึกว่า เวลาเหนื่อยครับ เราจะได้ให้มันมา นั่งพักครับ มายืนพัก บินเหนื่อยแล้วครับ โอเคครับ หยิบออกมาที อย่าง แม้แต่ใยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาอาหาร มาใส่ให้มันด้วยนะครับ เป็นนี่ด้วย ไม้ของไม่จำเป็น นานอยู่นะครับ พอตัดฉากเลยนะครับ ให้สัญญาณดิ โอเคนะครับ ผมก็ตัดเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ก็ดูสะอาดขึ้นเยอะว่าแต่ กี่ขี้ใส่ผมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาใส่ของเลยนะครับ ผมว่าจะติดตั้งอันนี้ไว้ที่ไหนดีนะครับ ตรงไหนดีนะครับโอ้ ผมว่าตรงนี้ดีไหมครับ เนี่ย น่าจะดีนะครับ เพราะตรงนี้มันโล่งเหลือเกิน โอ้ยติดยากเลย อันนี้ผมซื้อมาจากเชียงรายนะครับ เป็นร้านที่ผมซื้อกิกี้มานะครับ กับกาก้าเนี่ย ผมอยากจะได้ yellow side กับ blue ครับ green cheek นี่อะไรครับ crimson conure ตอนแรกผมนึกว่าเป็น green cheek นะครับแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วสีคล้ายๆโนรีครับสีฉูดฉาดมาก ติดตั้งยากเลยโอเคครับได้แล้ว เกาะไว้ก่อนโอ เคครับ มาด้านนี้กันบ้าง เอา มากเกินไป โอเคนะครับ เนี่ยครับผมก็ใส่เสร็จแล้วนะครับสะพานลูกปัดของมันเดี๋ยวตอนท้ายคลิปถ้าเราเสร็จเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราก็จะเอากาก้ามาลองให้มันเล่นนะครับ โอเคนะครับ green cheek เป็นสัตว์ที่ชอบเล่นน้ำมากเลยนะครับส่วนกาก้าอยู่ตรงนู้นนู่นครับ แต่พอดีว่ากาก้าเป็นคนที่จะมาดูผลงานของเรา ตอนท้ายคลิปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เอาตอนนี้นะครับโอเคครับจัดการใส่เข้าไปเลยครับ ว่าแต่ประตูเล็กไปไม่เดียว โอเคครับ อึ๊บ หนัก เอา ประตูเล็กเกินครับ โอเคนะครับผมเทน้ำทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะแบบเอาลวดเนี่ยออกด้วยนะครับเดี๋ยวมันแทงนกนะครับโอเคครับ แล้วเราก็จะใส่อย่างนี้นะครับ แล้วอันนี้มันหล่นนะครับ แล้วก็ต้อง ใส่อย่างนี้นะครับหาที่ สามารถเชื่อมต่อได้นะครับอึ๊บ อึ๊บ โอ๊ยหนัก มันฝืดครับ มันใหญ่ครับ โอเคครับนี่ด้วยไม้ครับ รูเดิมรูเดิมน่าจะตรงนี้ครับ ยากมากเลยนะครับ แต่เพื่อ กากากี้ผมก็จะทำ ใหญ่มากครับ โอเคครับ เราจะเอาของเท่านี้ใส่นะครับ สายยาง โอเคครับเอาของที่ไม่ต้องใช้น้ำเข้าไปก่อน อย่างเช่นพวกข้าวอย่างนี้นะครับ โอเคใส่เข้าไปเลย แล้วอันนี้ก็โอ้แทบจะไม่มีละ โอเคครับผมก็เมื่อกี้ผมไปเปิดน้ำมาแล้วครับ ผมก็จะใส่น้ำมาครับ ส่วนสี่เหลี่ยมเนี่ยครับเอาออกมาไม่ได้นะครับ เดี๋ยว มันต้องเทน้ำใหม่ครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะจบไปถึงไหนนะครับ โอเคครับใส่ก็ ไม่ได้ อย่างนี้ครับ ทีนี้ก็รอให้มันเต็มครับ ใกล้แล้วนะครับ นี่มันเศษอะไรเนี่ย ผมไม่ยอมให้กรงของกาก้ากีกี้สกปรกครับ เสร็จแล้วครับ ขอไปปิดน้ำก่อน โอเคครับพอใส่น้ำ อ้าว อ๋อ นึกว่า ตรงนี้เป็นเหล็กครับแล้วเหล็กมันหายครับ เอาแขวน สงสัยต้องใส่ข้างบนดีกว่า อย่างนี้ โอเคครับ อันนี้อยู่ ผมว่า สะพานนี่ดีไหมครับ โอเคเอาอย่างนี้ ทำอย่างนี้โอเค
เริ่ม
ผมจะมารับกาก้าไปอยู่บ้านใหม่นะครับ โอ้จะมาขึ้นต้นไม้ ท่านผู้ชมคิดว่าผมต้องเอาไม้สอยไหมครับแต่สำหรับผมมันไม่ต้องเลยครับ ผมปีนขึ้นไปได้ครับ แต่ผมว่าทางนี้ไม่น่าจะสะดวกครับ เพราะส่วนใหญ่ผมจะขึ้นทางนี้นะครับ แต่มันมีมดผมก็จะขึ้นมาทางนี้นิดนึงครับ อ้าวเจ็บ ขอเวลาปีนนะครับ ต้นนี้ผมชอบที่จะขึ้นมาเล่นมากนะครับ เวลามา กาก้าเอ้ย กาก้าเอ้ย ไปจ้ากาก้า วันนี้ยังไง ไม่ถึงครับ เอา ไป มันนี่กาก้า เหนื่อยมากเลยครับ ลงไปก่อนกาก้า
กาก้ามาหาพ่อมา
เจ็บมากเลย กากาลงมานี่ ลงมานี่ มานี่ เยี่ยม ได้ตัวมาแล้วครับ เอา มันมีทางอยู่นะครับตรงนี้ครับ มานี่เอา มานี่ ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับกาก้าครับ นี่ครับเหมือนที่เคยเห็นในคลิป นกหงส์หยกให้เป็นนกให้เป็นเพื่อนกันนะครับ โอเค กาก้าชอบไหม อ่ะลองเข้าไปดูซิ อ่ะกิกกี้ด้วย กิกกี้ กิกกี้จ๋า อ่ะ ลองเข้าไปดูซิ เนี่ยครับผมก็ challenge วันนี้ครับที่สร้างบ้านให้นกก็เสร็จแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ผมคิดว่ากาก้ามันชอบอันนี้มากกว่านะครับ โอเคครับบายครับ